สวัสดีค่ะ พบเจอกับแอนสาวอุดรในต่างแดนใดอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะคะ เสียงแจ้วๆมาอีกแล้วค่ะมุเจ้าขากับการทำงานในครัวน้อยๆสไตล์บ้านนอกบ้านนอกของเฮาเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวเราจะมาต่อการทำกับข้าวกันสักนิดนึงนะคะเนาะวันนี้เรามีแกงพะแนงนะคะ ใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็ผัดหมี่เหมือนเดิมค่ะ ยังไม่ใส่น้ำตาลค่ะ มีพี่คนนึงว่าถ้าใส่น้ำตาลปิ๊บคงจะอร่อยมากมายเลย เพิ่มรสชาติความหอมเข้าไปอีกประมาณนี้นะคะ แต่น้ำตาลปิ๊บนะปกติเขาก็ใส่น้ำตาลปิ๊บนะคะ แต่ว่ามันต้นทุนมันจะสูงมากมากขึ้นด้วยนะคะ เนื่องด้วยว่าอาหารของเรามีราคาค่อนข้างถูกค่ะ ก็เลยเลือกสิมาใส่น้ำตาลทรายแทนค่ะมุเจ้าค่ะ ไปเวอร์ค่ะ ใบมะกรูดนะคะ ใบมะกรูดค่ะ จะมาในเมนูผัดเครื่องแกงกุ้งผักพริก ปิดไฟนิดนึงค่ะ ผัดพริกแกงกุ้งนะคะวันนี้ กระทะร้อนมากเลยค่ะ ปิดไฟนะนี่ ห่วยหอมนิดนึงค่ะ เปิดไฟต่อนะคะ แล้วก็ใส่กุ้งที่เราเตรียมไว้เลยนะคะเด้อ นี่ค่ะ ลงไปเลิศ ต่อด้วยทอดปอเปี๊ยะค่ะ หยอดน้ำสักนิดนึงสิ หน่อไม้ค่ะ น้ำตาลนะคะ ส่วน กระทะนี้ แอนจะผัด เนื้อน้ำมันหอยค่ะ กระเทียมนะคะ ต้องเร็วด้วยนะคะเด้ออากาศนี่ดีดีค่ะมื้อเจ้ามื้อนี่ อากาศเริ่มร้อนเริ่มได้ใจแล้วนะคะ รอมาทั้งปีค่ะ จากนั้นแอนก็จะใส่เนื้อลงไปนะคะ ส่วนหม้อนี้เริ่มได้แล้ว เราจะมาเติมพริกหวานกันนะคะ อันนี้คือหอมนะคะ ใส่ลงไปผัดค่ะ จากนั้น ใส่น้ำมันหอยค่ะ บีบจุดๆไปเลยนะคะ มีคอมเมนต์หนึ่งนะคะ ชอบมากเลยนะคะเพิ่นบอกว่าสาวอุดรคนหน้ามน <laughs> สาวอุดรคนหน้ามนมาแล้วว่าสั่นเพิ่นว่าโอ้ย ทาสิยืมมาใส่อยู่ค่ะ สาวอุดรคนหน้ามนนี่ไม่แม่นถือคัก <laughs> มักค่ะคอมเมนต์นี่ <laughs> สาวอุดรคนหน้ามนมน ชอบจังเลยค่ะ นะคะ เราอย่าเพิ่งใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ อันนี้ เพราะว่า เราใส่ น้ำมันหอยจูดๆเยอะเกินไป อ้าวหม้อนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ หลายคนก็สิว่าสาวอุดรเบาๆมือแน่เจ ท้ายสุดเราใส่อันนี้ลงไปนะคะ ใบกระเทียมหั่นค่ะ หรือต้นหอมหั่นค่ะ แล้วแต่เราจะเรียกนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ ใส่ไปแล้วนี่หน้าตานางสิเปลี่ยนทันทีเด้อค่ะ เหมือนกับว่าตอนที่สากสุดท้ายที่เราเติมลิปสติกเข้าไปนะคะ หนาวก็สิเปลี่ยนทันทีอาหารของเราก็เหมือนกันค่ะ ถ้าเราใส่ทีเด็ดเข้าไปเขาก็จะเปลี่ยนทันทีนะคะ ปิดไฟค่ะ รอชิมเหมือนเดิมนะคะ อาหารของเรานี่เราสามารถปรุงแต่งสีสันสามารถเฮ็ดจั่งใดก็ได้ให้เขาสวยงามได้ตามใจเฮาเด้อค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ที่สำคัญใส่อะไรอะไรลงไปก็อย่าลืมใส่ตรงนี้ลงไปนะคะ ใส่ใจลงไปด้วยค่ะ แล้วอาหารเฮาก็สิออกมาแซ่บค่ะ ยังไม่นัวเท่าไหร่นะคะ เพิ่ม ซีอิ๊วขาวค่ะถ้าเฮาซิมแบบนี้เฮาสิรู้เลยนะคะว่าอาหารของเรานัวหรือไม่นัวนะคะถ้าบ่นัวเฮาสามารถไม่เค็มไม่พอดีเราสามารถเติมได้แต่หลักๆนะแนะนำอย่าเพิ่งไปใส่น้ำมันหอยกับซีอิ๊วขาวลงไปพร้อมกันเด้อค่ะเด้อเพราะว่า ส่วนใหญ่นี่มันจะโผล่มันจะนัวเลิกค่ะ หม้อทอดเราก็พอนะคะ เดี๋ยวแอนจะไปเทค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเอาหม้อนี้ไปเทกันนะคะ เดิมนะคะ จับให้น้ำหนักลงตรงนี้นะคะ มันสิบ่ได้แผ่แห้งเข้าเกินไปค่ะ นี่ค่ะ หม้อของเราค่ะ จากนั้นเราใส่พริกหวานลงไปนะคะ นี่ค่ะ ท้ายสุดนะคะ บรอกโคลีค่ะ ใส่ลงไปเลย ท้ายสุดชิมค่ะ น้ำตาล ซีอิ๊วขาว เรียบร้อยค่ะ ผัดเนื้อน้ำมันหอยของเรานะคะ เหมือนเดิมค่ะ ไปเทกันค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวแอนจะเอาให้ดูนะคะ ว่าหน้าตาจะเป็นจังใดค่ะ นี่ค่ะ ผัดเนื้อน้ำมันหอยของเรานะคะ เรียบร้อยไปแล้วนะคะ รายการการทำอาหารออกเมนูออกบุฟเฟ่ของเราวันนี้ค่ะ ไปแล้วคือเก่าเหมือนเดิมนะคะ แอนฝากเพื่อนๆกดไลค์ Subscribe กดติดตามให้แอนนำนะเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้สาวอุดรต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ